สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน เฮ็ดหยังล่ะตาทอง
สวัสดีครับ สิต้มข้าวเปียกพี่น้อง
ตาทองสิต้มข้าวเปียก ใส่หยังล่ะเฒ่า
ใส่โครงหมูพี่น้อง
ใส่โครงหมูเด้อจ้านี่ มียายสิเฮ็ดกินแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ วันมันเย็นดี ฝนมันก็ตก มันก็กุ้มเด้อจ้าเด้อ เอา ตาทองเอาน้ำใส่แล้วเด้อจ้าเด้อ เอาข้าวสารใส่เลย ตาทองใส่เลย ข้าวสารกับน้ำเด้อจ้า แล้วก็จะเอาไปต้มเนาะจ้าเนาะ สูตรของตาทอง <laughs> มื้อนี้แซ่บๆเลย ยายสิกินกับไข่ กับไข่ ไข่หยังวะ เขาเอิ้นไข่เค็มเนาะพี่น้องเนาะ สิกินกับไข่เค็ม ที่ลูกเอามาให้ ไว้ให้กินเลยเด้อจ้าเด้อ ยายสิกินกับไข่เค็ม แซ่บๆเลยมื้อนี้ พี่น้อง นั่น ตาทองใส่น้ำบ่ทันพอ เพิ่นว่าได้ใส่อีกเด้อจ้าเด้อ ต้มข้าวเปียกกินข้าวเว็นแล้ว จั่งยายสิได้ต้มหน่อไม้ที่ยายสับมาเนาะมื้อนี้เนาะ เอาใส่เกลือนิด
เอามือใส่มาเลยนะพี่น้อง
<laughs> ใส่เกลือนิดๆ เออ นี่ เอามาข้างไฟเลยเนาะ ตาทองเนาะ นี่
ไฟขึ้นบนนั่นเด้อ
เออ เอา นี่พี่น้อง นี่ ต้มกินแซ่บๆไปเลย นี่ หน่อไม้ยายก็ใส่น้ำไว้แล้ว ต้มข้าวเปียกกินก่อน จั่งยายสิได้ต้ม จั่งสิได้ต้มหน่อไม้ไว้
ก็ตำพริกไทยตัว
นี่จ้า ตาทองเอาบ่พริกไทยเม็ดเด้อจ้าเด้อ ตำพริกไทย หมักเนื้อก่อนติเฒ่า จั่งค่อยต้ม
ก็เอาใส่หมูพี่น้อง คนๆ ซะก่อนหมู
เออ
เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาก็ได้ครับ บ่ลำบากเฮ็ดทางไทยเพิ่น
บ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินแซ่บๆเลย
เอาฮากผักชี ฮากมันเด้อพี่น้อง
ใส่ฮากผักชีลงไปเด้อจ้าเด้อ เอา ตำแล้วก็หมัก หมัก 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 ไอ้กระเทียม
คนซื่อๆดอกพี่น้อง
เอากระเทียมลงไป
บ่แม่นหมัก นี่ใส่กระเทียมด้วยพี่น้อง
สูตรตาทอง หรือสูตรยายทอง
เฮ็ดแบบบ้านๆเจ้าของดอกพี่น้อง
พี่น้อง
พริกไทยใส่
พริกไทยลงไป นี่
แล้วก็คน คน คน คน
พริกไทยลงไปแล้ว อันนี้ตาทองก็คน คน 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 คนเนาะพี่น้อง นี่ ล้างมือสะอาดคน เฮ็ดกินเองบ่เป็นหยัง
บ่เอามือ สะอาด คนสิเอาหยังเนาะพี่น้อง เอาโทรพีคนก็คนยากครับผม เตรียมใส่ชูรส
เอาแม่หยัง
ใส่ชูรสไว้ก่อนพี่น้อง
เออ ใส่หยังอีก อ๋อ
ซอสภูเขา
ซอส ซอสผาเขียว
ผาเขียวพี่น้อง ใส่จักหน่อยก่อน
ใส่รสดีหมักไว้อีกบ่ รสดีบ่ต้องใส่
หม้อเดือดยัง
จักแล้ว ไปเบิ่งหม้อเนาะจ้ะเนาะ หมักไว้แล้ว
ยายไปเบิ่งก่อนจะสิเจ็บ
นั่นพี่น้อง โพดแล้ว บัวบัวแล้ว ตาทองก็สิไปเอาหมูมาใส่เนาะจ้ะเนาะ อ๋อ
ใส่หมูเด้อพี่น้อง
ตาทองใส่หมูลงไป โพดแล้ว
ใส่โครงหมู
พี่น้อง ต้มข้าวเปียกโครงหมู
หันจ้า ทางใหม่ก่อน
เออ
เดี๋ยวจังพี่น้องสิบ่เห็น
<laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย หอมแล้วพี่น้อง หอมห่วยๆ ขึ้นมาแล้ว ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป สูตรตาทอง
ใส่จักใส่หอม
เอา ใส่หอมลงไป
กับผักชีด้วยพี่น้อง
ใส่หอมกับผักชีลงไปด้วยจ้าเด้อ
จักหน่อยก็สิ
พร้อมเสิร์ฟได้เลย
จักหน่อยยายลาวก็สิได้ยำ โอ้ แน่สิ
เบิ่ง ยกขึ้นเบิ่งเขา
เดี๋ยว
อ้าว มันโคตรพี่น้อง นั่นดิ เห็นบ่
กำลังสิแตกเม็ด
ปื๊ด กำลังสิแสบๆ เด้อพี่น้อง
หอมกรุ่มเลย
แตกเม็ดแล้ว บ่ต้องมีน้ำแน่จังซี่แหละ มันแสบดีเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ยายก็ต้มไข่ ต้มไข่เค็มเด้อจ้า ยายต้มอีกสองหน่วยแล้ว ยายต้มไว้แล้วสองหน่วยเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ยายต้มใหม่ ยายย่านบ่ ยายบ่อิ่ม ย่านบ่พอกินเนาะจ้าเนาะ <laughs> เอาพี่น้อง ตัก พร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาหม้อข้าวออกมาแล้ว ข้าวเปียกก็ต้มหน่อไม้ต่อ ยายก็มากินแซ่บๆ เลยพี่น้อง คนละถ้วย พี่น้อง สองถ้วย นี่
ป้อนลุกขึ้น
บ่มีแข้วยำติ มา นี่จ้า นี่ ยายก็สิกินเด้อจ้าเด้อ ไข่ยายปอก ไข่ต้มหยังเจ้า เขาเอิ้นไข่เค็ม
พี่น้อง
ตัวปอก ตัวบ่ปอกเด้อจ้า ตัวบ่ปอกสองหน่วย ตัวปอกสองหน่วย ตัวนี้ไข่ดีเด้อจ้าเด้อ ไข่ดีก็ขิงยาย ยายมักใส่ขิง ก็ต้มเนาะจ้าเนาะ นี่ตาทองก็มักใส่น้ำพริกจังซี่เด้อจ้าเด้อ
มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ เป่าให้มันเย็นๆ นะ ก่อนเด้อพี่น้อง มันลวกลิ้น ลวกกระเด้อนำ
อีกนิดหน่อย สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเปียก ตัวนี้ขิงยาย ยายสอบมักใส่ขิงเด้อจ้าเด้อ หมู่เพิ่นต้มเข้าไปแล้ว ตาทองเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมัก แต่สิโคนๆ เนาะพี่น้อง มา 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 แฟนคลับสู่ผู้สู่คน มากินนำยายเด้อ
ไข่เค็มเหลืองดีเนาะ
ไข่เค็มเหลืองงามเนาะพี่น้อง
เหลืองคือมอมแต่ว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไข่เค็มสีใหม่คือกัน
ตัวนี้ต้มใหม่
เลือดมันเหลือง มันแดงเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ต้มใหม่ก็แดงมันงามพี่น้อง มา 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 ข้าวเปียกไข่เค็ม
มันยังฮ้อนอยู่พี่น้อง
แซ่บ กิน
บ่ได้
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแฮง มา มา แฟนคลับทุกผู้ทุกคน
ไผมักผักกาดก็ซื้อผักกาดเด้อ
แม่น
ไผมักน้ำกระเทียม
ได้หรือคืออยากเนาะพี่น้อง
ดองมาใส่
ว่ามีไข่เค็มเนาะพี่น้อง มา มา ฮ้อน เอาบักพริกตาทองใส่ก่อน โอ้ แซ่บเด้อพี่น้อง ตักใส่ มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ ข้าวเปียก ผักผักบุ้งก็ถือกันได้เถาะเนาะ ผักบุ้ง แซ่บ
โอ้ ฮ้อน ลวกใส่เลยพี่น้อง สดฮ้อนๆ ลงไป
แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บเด้ นี่ตับแดงเขา เพิ่นกินตัวง่ายดีเนาะ ตัวบ่ได้ปอกเปลือกดีตัวนั้น
มันฮ้อนพี่น้อง
หอมขิง หอมขิงดีพี่น้อง พวกนี้ก็เขาก็ใส่ผักชี เขาใส่ผักขึ้นฉ่ายเอานะครับ นี่จ้ะ
มาพี่น้องมา
ว่าผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ ผักบุ้งแซ่บๆเลย นั่น ผักบุ้งได้ ปานให้น้องนั่น ยืดสั้นๆ ซอยๆ สั้นๆ แล้วก็ผัด แซ่บแซ่บแซ่บ เอาอีกครึ่งหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ถือไปถือมา มาเด้อพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ทางใต้ทางเหนือ <laughs> มันคือข้าวเปียก
แล้วอื่นข้าวโจก
ข้าวโจก
แม่นบ่ มันข้าวสวย
แม่น ภาษาไทยเขาเอิ้นข้าวโจก ข้าวสวย ข้าวสวยก็เป็นข้าวเจ้า ข้าวแข็งเนาะจ้ะ ข้าวสวย เพิ่นเขา ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น
ข้าวโจก
โจก ยายเอิ้นข้าวเปียก ฝนก็จะกุ้มอยู่ หมดมื้อหมดเว็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ นำ แซ่บแซ่บแซ่บ ยายก็สิจบคลิป <laughs> ยายก็สิให้คิดอ่างไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะ ยายสิจบคลิปเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย ตาทองหมดอีกละ จักหน่อยตาทองไปเอาใหม่ได้นี่ ยายก็สิจบคลิปต้มข้าวเปียก กินกับไข่
ไข่เค็ม
เค็มไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าเด้อ ขอให้พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคน
สวัสดีครับ
สุขภาพแข็งแรง ให้อายุมั่นขวัญยืนยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า อีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จูบโดน
อ๋อ แล้วเขาไม่ที่เท่านั้น ไปเลย <laughs> เออ เพิ่นแซ่บเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ถ้วยที่สอง เข้ามา <laughs> จ้า จบอีหลีเหรอบัดนี้ <laughs> ถ้วยที่สอง แซ่บเลย ตาทองมักข้าวเปียกแท้ๆ เด้อจ้าเด้อ กินหมดเทื่อละถ้วยสองถ้วยไปได้ข้าวเปียกเพิ่นมัก นี่จ้า ยายกินข้าวแล้ว ยายจบคลิปแล้ว ยายให้มาเบิ่ง เห็นบ่ ยายต้ม มาเอาในยายเด้อ นี่ นี่ ต้มแบบนี้เลยจ้า เอาไว้ถ้ากินด้นๆ เด้อจ้าเด้อนี่ ต้มใส่หยังกะแซ่บ มาเอาในยายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อนี่ หน่อไม้ บัวบัวบัวเลย น่ากินบ่เนาะพี่น้องเนาะ น่ากิน น่ากินบ่ ขาวจั๊วะ น่าเจี๊ยะเนาะพี่น้อง <laughs>